นี้นะคะดูตัวงบกระแสเงินสดนะคะอ่ะพร้อมนะจ๊ะ งบกระแสเงินสดตัวนี้นะคะก็คือตัว cash flow นะคะเป็นงบตัวหนึ่งนะคะที่เราอาจจะเคยได้ยินตั้งแต่ต้นแล้วว่าในการจัดทำงบของธุรกิจบางธุรกิจนะคะก็ต้องมีงบกระแสเงินสดด้วยนะไอตัว cash flow เนี่ย cash flow คืองบกระแสเงินสดนะทีนี้งบกระแสเงินสดเนี่ยมันจะแสดงที่มาที่ไปของเงินพูดง่ายนะมันจะแสดงที่มาที่ไปของเงินยกตัวอย่างเช่นเฮ้ยปีที่แล้วอ่ะฉันมีเงินอ่ะในมืออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทพอปีปัจจุบันเงินในมือฉันเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ มันเพิ่มมาห้าสิบบาทไอ้ส่วนที่เพิ่มห้าสิบบาทตรงนี้เราจะต้องรู้ที่มาที่ไปของมันให้ได้นะคะว่าห้าสิบบาทนั้นเนี่ยมันเพิ่มมาได้ยังไงนะคะโดยเราก็มีการจัดทำงบกระแสเงินสดตัวเนี้ยนะคะทำให้เรารู้ที่มาที่ไปของของตัวของตัวงบนั่นเองนะอ่ะทีนี้ดูต่อนะเขาบอกว่าในงบกระแสเงินสดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ทำทุกกิจการหนูลองดูนะกิจการที่ทำงบกระแสเงินสดเนี่ยมันจะอยู่ ตามโครงสร้างของมาตรฐานบัญชีฉบับแรกที่เขาบอกว่าในการจัดทำงบการเงินเนี่ยจะต้องประกอบด้วยงบอะไรบ้างถูกต้องไหมจะมีอยู่แห่งเดียวเท่านั้นนะคะสังเกตนะมีอยู่ที่เดียวเท่านั้นนั่นก็คือบริษัทมหาชน บริษัทมหาชนจำกัด นะคะสังเกตนะคะบริษัทมหาชนจำกัดเนี่ยจะทำงบกระแสเงินสด เพราะนั้นถามว่าบริษัทจำกัดหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดที่จดทะเบียนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยได้ได้มีการจัดทำงบตัวนี้ไหมไม่นะคะงบที่เราทำอย่างเดียวคืองบไอ้งบบริษัทมหาชนเท่านั้นที่จะต้องทำงบกระแสเงินสดนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้คำว่าเงินสดหมายถึงอะไรนะคะเขาบอกว่าเงินสดเนี่ยในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงเงินสดในมือ นะคะ คำว่าเงินสดเนี่ยและรายการเทียบเท่าเงินสดเนี่ยหนูก็จะต้องดูแต่ละตัวก่อนว่าเฮ้ยมันคืออะไรเงินสดเนี่ยก็คือเงินสดที่อยู่ในมือเราหรือเงินฝากธนาคารที่ต้องจ่ายคืนเมื่อทวงถามนะคะตัวนี้นะเงินสดที่อยู่ในมือหรือเงินฝากธนาคารก็ถือว่าเป็นเงินสดเหมือนกันนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งคือรายการเทียบเท่าเงินสด ลักษณะของรายการเทียบเท่าเงินสดก็คือได้แก่พวกไหนบ้างอย่างเช่นเงินลงทุนระยะสั้น นะคะที่มีสภาพคล่องสูงคำว่าที่มีสภาพคล่องสูงหมายความว่าเฮ้ยถ้าฉันขายเงินลงทุนตรงนี้ไปฉันก็ได้เงินสดทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะขายปุ๊บได้เงินปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือมันพร้อมที่จะเปลี่ยนเป็นเงินได้อย่างเร็วแล้วก็ทราบมูลค่าได้แน่นอนนะคะแล้วก็มันก็จะต้องมีความเสี่ยงในในมูลค่าของมันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นรายการเทียบเท่าเงินสดก็ถือว่าเป็นตัวเงินสดเหมือนกันนะแต่ก็ต้องดูว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะคะ อ่าต่อไปกระแสเงินสดค่ะเขาบอกว่ากระแสเงินสดเนี่ยคืออะไรกระแสเงินสดก็คือการเข้าเหมือนเข้าและออกของเงินสด และรายการเทียบเท่าเงินสด เฮ้ยวันนี้เงินเข้าวันนี้เงินออกวันนี้เงินลงทุนระยะสั้นเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็วิ่งไปสวนไปสวนมาวิ่งเข้าวิ่งออกอย่างเงี้ยค่ะเราเรียกว่าตัวกระแสเงินสดนะคะซึ่งกระแสเงินสดวิ่งเข้าวิ่งออกตรงเนี้ยมันจะมีผลกระทบทำให้ตัวเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดอาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้นะจ๊ะ อ่ะต่อไปค่ะทีนี้ไอ้ตัวกระแสเงินสดหรือตัวตัว cash flow ตรงนี้นะคะก่อนที่เราจะเรียนรู้เนี่ยเราจะต้องรู้ว่าเฮ้ย ไอ้เงินสดต่างๆหรือรายการเทียบเท่าเงินสดต่างๆเนี่ยนะคะมันเกิดจากกิจกรรมอะไรบ้างอันนี้หนูต้องดูดีๆนะคะกิจกรรมที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับตัว operate เอ่อตัวเงินสดเนี่ยกิจกรรมแรกนะคะเขาเรียกว่า operation activity ก็คือเราใช้ตัวย่อว่า โอ ซี เอฟ นะกิจกรรมตรงนี้เกิดจากอะไรนะคะเขาบอกว่าตัวนี้เกิดจากรายได้และค่าใช้จ่าย พูดง่ายเป็นกิจกรรมการดำเนินงานการดำเนินงานของธุรกิจอะค่ะเพราะฉะนั้นการดำเนินงานส่วนใหญ่ก็จะมีพวกรายได้เป็นหลัก มีค่าใช้จ่ายเป็นหลัก นะคะและอีกตัวหนึ่งอีกสองตัวที่สำคัญก็คือเกิดจากสินทรัพย์หมุนเวียนแล้วก็หนี้สินหมุนเวียน หนูรู้จักสินทรัพย์หมุนเวียนดีนะเราก็รู้จักหนี้สินหมุนเวียนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่หนึ่งจำไว้ ใน cash flow ของเราจะต้องรู้ทั้งหมดสามกิจกรรมหนูจะต้องแยกให้ออกว่าเฮ้ยถ้าเราพูดถึงรายได้เราพูดถึงค่าใช้จ่ายเนี่ยมันคือกิจกรรมการดำเนินงาน พูดถึงสินทรัพย์หมุนเวียนพูดถึงหนี้สินหมุนเวียนเนี่ยคือกิจกรรมการดำเนินงานทั้งหมดนะคะ โอเคนะกิจกรรมที่หนึ่งจดไว้นะเกี่ยวข้องกับรายได้เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์หมุนเวียนก็คือ current asset นะคะเกี่ยวข้องกับหนี้สินหมุนเวียนก็ current liability กูใช้ ซี แอล นะ ต่อไปมาดูกิจกรรมการดำเนินงานเนี่ยมีผลยังไงบ้างนะคะสมมุติว่าถ้าเป็นกิจกรรมการดำเนินงานยกตัวอย่างเช่นถ้าเรารับมากระแสเราวิ่งเข้าเรารับมาเราบอกว่าก็คือเงินสดที่รับจากการขายสินค้าสังเกตเนี่ยขายสินค้าคือรายได้ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยคือกิจกรรมการดำเนินงาน นะคะหรือเราบอกว่าเรารับเงินจากการรับชำระหนี้จากลูกหนี้ เห็นไหมรับเงินจากการรับชำระหนี้จากลูกหนี้ลูกหนี้คืออะไรลูกหนี้คือสินทรัพย์หมุนเวียน ก็คือ asset นะคะ current asset นั่นเองนะคะเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะก็เกี่ยวข้องกับกิจกรรมการดำเนินงาน อีกตัวหนึ่งสมมุติอ่ารายได้ค่าธรรมเนียมค่านายหน้าอันนี้ก็เป็นเรื่องของรายได้นะคะเพราะฉะนั้นเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการ ดำเนินงานนะคะ ซี เอฟ โอ แล้วกันคุณครูจะเรียกว่า ซี เอฟ โอ นะคะ ซี เอฟ โอ คืออะไร ซี เอฟ ก็ cash flow อ่ะ O คือ operating นะคะก็คือการดำเนินงานนะคะกิจกรรมที่หนึ่งอันนี้เกิดจากการรับบ้างพอกิจกรรมที่สองเกิดจากการจ่ายเช่นเราจ่ายเงินซื้อสินค้าเนี่ยซื้อสินค้าก็คือค่าใช้จ่ายละนะคะจ่ายเงินซื้อจ่ายชำระหนี้ให้เจ้าหนี้เป็นต้นจ่ายชำระหนี้ให้เจ้าหนี้เจ้าหนี้ก็คือตัวเอ่อ หนี้สินหมุนเวียนนะคะก็คือ current liability นะคะหรือเราบอกว่าเราจ่ายค่าใช้จ่ายนะคะค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็คือเรื่องของการจ่ายนะคะก็จัดว่าเป็นตัว ซี เอฟ โอ หมดเลยก็คือกิจกรรมเกี่ยวกับการดำเนินงาน นะสรุปอีกครั้งหนึ่งกิจกรรมเกี่ยวกับการดำเนินงานเกี่ยวข้องกับรายได้ เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์หมุนเวียนแล้วก็หนี้สินหมุนเวียนนี่คือกิจกรรมที่หนึ่ง สรุปไว้นะกิจกรรมที่หนึ่ง อ่าต่อไปมาดูกิจกรรมที่สองอันนี้กิจกรรมเกี่ยวกับการลงทุนนะคะการลงทุนนะการลงทุนนะคะภาษาอังกฤษก็คือ investing activity เพราะฉะนั้นคุณครูจะใช้ย่อ ซี เอฟ ไอ ซี เอฟ ก็ cash flow อ่ะและ I ก็คือ investing นะคะกิจกรรมการลงทุนนะคะให้หนูนึกถึงงบแสดงฐานะการเงินนิดหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเป็นกิจการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเงินสดที่ได้รับหรือได้จ่ายไปที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ประเภทไม่หมุนเวียน ก็คือ non current asset นะคะอะไรที่เป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะ เช่นที่ดินอาคารอุปกรณ์เงินลงทุนระยะยาวอย่างเงี้ยเป็นต้น นะคะถือเป็นสินทรัพย์ประเภทไม่หมุนเวียน มันเกิดจากการลงทุนนะคะอย่างเช่นเราไปซื้ออุปกรณ์สำนักงานมาหรือเราลงทุนในการซื้อที่ดินซื้ออาคารอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือบางทีเราก็ขายพวกสินทรัพย์หมุนเวียนไปเอ้ยขายสินทรัพย์พวกขายที่ดินอาคารอย่างเงี้ยนะคะอะไรก็ตามก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเราจะถือว่าเป็นตัว ซี เอฟ ไอ เพราะนั้น ซี เอฟ ไอ มีตัวเดียว สินทรัพย์ไม่หมุนเวียน non current asset จดไว้นะ ซี เอฟ ไอ เท่ากับ non current asset นะคะหมายความว่าก็คือสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน กิจกรรมที่สองแล้วนะต้องเข้าใจสามกิจกรรมนี้ก่อนนะ ต่อไปครับมาดูกิจกรรมที่สามอ่ะก่อนที่จะขึ้นกิจกรรมที่สามเรามาดูก่อนว่าไอ้กิจกรรมที่เราบอกว่าจัดหาเงินน่ะมันเกิดไอ้กิจกรรมเกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างสมมุติว่ากระแสคือ cash flow เราวิ่งรับมารับมาเนี่ยรับเพราะอะไรรับนี่ไงจากการขายที่ดินเห็นไหมอย่างที่ครูพูดไป นะคะพวกนี้คือสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนหมดเลย หรือเรารับเงินมาจากการขายเงินลงทุนระยะยาว เป็นต้น นะคะเพราะอันนี้คือสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนทางนั้นเลย จ่ายล่ะกระแสเงินสดวิ่งออกนะคะก็คือจ่ายเงินซื้อที่ดินบ้างอ่ะเห็นไหมที่ดินอาคารอุปกรณ์จ่ายเงินซื้อเงินลงทุนระยะยาวซึ่งทั้งหมดตัวนี้ก็คือตัวสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะ non current asset นะ อ่านี่คือกิจกรรมที่สองต่อไปกิจกรรมที่สามค่ะเด็กๆค่ะกิจกรรมที่สามเขาเรียกว่ากิจกรรมเกี่ยวกับการจัดหาเงิน financial activity นะคะตัวย่อของเราก็คือคุณครูขอเป็น ซี เอฟ เอฟ นะ ซี เอฟ เอฟ ซี เอฟ ก็ cash flow F ตัวนี้ก็คือ Financial Financing นะคะก็คือเกี่ยวกับเงินเนี่ย Finance ก็เงินนะ F ก็คือ Finance นะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมเกี่ยวกับการจัดหาเงินเนี่ยเราจะดูความเปลี่ยนแปลงของสองตัวเท่านั้น สองตัวเท่านั้นคืออะไรคะตัวแรกก็คือหนี้สินไม่หมุนเวียน non current liability non current liability อีกตัวหนึ่งก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นก็คือ owner equity นะคะดูสองตัวนะสังเกตงบแสดงฐานะการเงินเราดีๆนะอันนี้คือกิจกรรมจัดหาเงินเราจะมองแค่สองตัวนี้คือหนี้สินไม่หมุนเวียน กับตัวส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ อ่าเรามาดูกันยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่าเรารับเงินรับจากอะไรล่ะรับจากการออกหุ้น หุ้นคืออะไรหุ้นก็คือตัวส่วนของผู้ถือหุ้น โอ อี นะคะ รับเงินจากการจำหน่ายหุ้นกู้หุ้นกู้คืออะไรเป็นหนี้สินไม่หมุนเวียนนะคะ non current liability หนี้สินไม่หมุนเวียนนะและเอาอาจจะรับเงินจากเงินกู้ยืมระยะยาวจากสถาบันการเงินก็ได้นี่ก็เป็นหนี้สินเหมือนกันนะ หรือเราบอกว่าเราจ่ายเงินเพื่อชำระหนี้เงินกู้ระยะยาวอันนี้เป็นหนี้สินไม่หมุนเวียนแน่นอน นะหรือเราบอกว่าจ่ายเงินปันผลซึ่งการจ่ายเงินปันผลมีผลกระทบต่อกำไรสะสมถ้ามีผลกระทบต่อกำไรสะสมมันก็จะเกี่ยวข้องกับส่วนของเจ้าของหรือส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะหรือเราบอกว่าเราจ่ายเงินเพื่อไถ่ถอนหุ้นนะคะไถ่ถอนหุ้นในที่นี้ก็คือเรามีหุ้นทุนอยู่นะคะหุ้นทุนก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นนั่นเองพวกหุ้นสามัญกับหุ้นบุริมสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น นะคะนี่คือกิจกรรมที่สาม เพราะฉะนั้นกิจกรรมเรามีทั้งหมดสามกิจกรรมนะคะสามกิจกรรมนะ อ่าลองทบทวนอีกทีนะคะเดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้ สามกิจกรรมนี้หมายถึงอะไร สามกิจกรรมที่เราจะพูดถึงนะคะก็คือหนึ่งกิจกรรมเกี่ยวกับการ ดำเนินงานเกี่ยวข้องมีอะไรบ้างอะรายได้ค่าใช้จ่าย สินทรัพย์หมุนเวียนแล้วก็หนี้สินหมุนเวียนนี่คือตัวที่หนึ่ง นะคะตัว ซี เอฟ โอ กิจกรรมที่สองคือ ซี เอฟ ไอ เกี่ยวกับการลงทุนดูตัวเดียวคือสินทรัพย์ประเภทไม่หมุนเวียน กิจกรรมสุดท้ายคือกิจกรรมที่สามคือกิจกรรม Financial ก็คือเกี่ยวกับการจัดหาเงินนะคะก็จะดูที่ตัวหนี้สินไม่หมุนเวียนกับตัวส่วนของเจ้าของ นะคะหรือส่วนของผู้ถือหุ้นอันนั้นคือสามกิจกรรม พอเรารู้ทั้งสามกิจกรรมนี้แล้วนะคะเราก็สามารถออกมาทำตัว cash flow ได้นะคะ cash flow เนี่ยมันจะมีอยู่สองวิธีด้วยกันวิธีแรกเราก็คือวิธีทางตรง วิธีทางตรงเนี่ยมันจะแสดงถึงยอดเงินที่เรารับยอดเงินที่เราจ่าย ตามลักษณะของรายการหลักหลักๆนะคะซึ่งวิธีนี้มันจะบอกเลยว่าเงินสดสมมุติว่าขายสินค้าเนี่ยเกิดจากอะไรมันจะบอกเลยว่ารับจากหนี้จ่ายจากแน่นไปอันนี้คือวิธีทางตรงนะคะส่วนวิธีที่สองก็คือวิธีทางอ้อม วิธีทางอ้อมเนี่ยก็จะแสดงยอดกำไรขาดทุน ปกติเนี่ยเวลาทำงบหลักๆ เราก็จะมีงบกำไรขาดทุนถูกไหมแล้วก็งบแสดงฐานะการเงินใช่ไหมคะ การทำวิธีทางอ้อมเนี่ยของตัว cash flow อ่ะตัว cash flow คือเราจะดูว่าเงินสดของเราเนี่ยจากเดิมที่เดิมมีอยู่ร้อยเพิ่มไปร้อยห้าสิบเนี่ยไอ้เพิ่มไปร้อยห้าสิบมันเพิ่มมาห้าสิบบาทเนี่ยเกิดจากอะไร แต่ถ้าเป็นเราก็ต้องวิเคราะห์ แต่ถ้าเป็นวิธีทางอ้อมเนี่ยเขาจะเริ่มที่ต้นที่ตัวกำไรขาดทุน แล้วก็ไปปรับปรุงที่มีผลกระทบต่อรายการที่ไม่ใช่เงินสด แล้วก็สรุปออกมาให้ได้ว่าไอ้ตัวตัว ซี เอฟ หรือตัวกระแสเงินสดของเราเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะสองวิธีนี้วิธีที่ยากก็คือวิธีแรกคือวิธีทางตรงนะคะ ก็คือตรงๆเลยมันต้องมีสูตรในจำค่อนเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเรียนวิธีนี้เราเรียนวิธีทางอ้อมนะคำว่าอ้อมในที่นี้ก็คืออ้อมจากงบกำไรขาดทุนนะคะ เริ่มตั้งแต่งบกำไรขาดทุน ไปหาย้อนกลับอ้อมกลับไปได้ให้ได้ว่าไอ้เงินสดเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่เห็นไหมซึ่งมันอยู่กันคนละงบเลยใช่ไหมเงินสดมันอยู่งบแสดงฐานะการเงินใช่ไหมแต่วิธีทางอ้อมเนี่ยเราอ้อมจากงบกำไรขาดทุน อ้อมเพื่อที่จะไปหาว่าเงินสดที่มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงในงบแสดงฐานะการเงินมีเท่าไหร่ วิธีนี้ง่ายกว่าวิธีแรกนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะดูวิธีทางอ้อมกันอ่ะทีนี้วิธีทางอ้อมเป็นยังไงอ่ะสรุปอีกครั้งนะตัว cash flow ของเรามีสามกิจกรรมนะคะ อย่างที่เราเรียนรู้เนาะสามกิจกรรมก็มีนี่ไง ซี เอฟ ซี เอฟ ไอ นะ คุณครูใช้ ซี เอฟ ไอ นะคะ ซี เอฟ โอ ก่อน ซี เอฟ โอ แล้วก็ ซี เอฟ ไอ แล้วก็ ซี เอฟ เอฟ นะ ซี เอฟ ก็คือ cash flow นะคะ มีสามกิจกรรมด้วยกัน operating investing แล้วก็ financial นะคะ อ่า อันนี้คุณครูก็สรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะ ซี เอฟ ไอ ของ